สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะ กับสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดนะคะ สุดท้ายจริงๆนะคะ ของทางช่องนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง เอาไปโชคดีกันนะคะ เราจะไปไวๆเลยนะคะ จะเป็นชุดสรุปแบบสรุปรวมเลยนะคะ ทุกสูตรนะคะ ทุกคน ที่ทุกคนยังไม่ทันเห็นนะคะ ที่อันนี้คือสรุปแบบว่าล่าสุดเลยนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายจริงๆนะคะ หมดคลิปนี้ก็หมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเลขธูปนะคะ ที่บ้านสรงน้ำพระนะคะ สรงน้ำพระวันสงกรานต์นะคะ ได้ สองเจ็ดห้า หรือเปล่านะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ลงในชุมชนนะคะ อันนี้ก็เลขหลานกดให้ค่ะ เลขหลานกดให้นะคะ พอดีมัน ห้าสอง นะคะ แอดขอนางนะคะ บอกว่ากดให้หน่อยอ่าขอ ขอโชครัฐบาลไทยหน่อย แอดก็ยื่นมือถือเนาะ เข้าไปตรงเครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็ยื่นมือถือให้นางนะคะ ให้นางกดให้ อ่าน นางกินมะม่วงอยู่นะคะ นางก็วางเลยนะคะ นางก็วางมะม่วง นางก็พยักหน้านะ แอดบอกว่ากดเลขให้หน่อย นางก็พยักหน้านะคะ เพราะว่าปากกินมะม่วงอยู่ นางก็กดเลขให้สองเลขนะคะ แล้วนางกดเลขให้สองเลขนะคะ ก็พอใช่ไหมคะ แอดก็เลยถามว่าถูกไหม นางก็พยักหน้านะคะ พยักหน้า <laughs> ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ บัง บังเอิญพอดีนะคะ มาชน มาชนกันกับเลขธูปสรงน้ำพระพอดีนะคะ ก็เลย เอ๊ะ ว่าสัตว์ อ่า ลองดูนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ สำหรับเลขสรงน้ำพระที่บ้านนะคะ สรงน้ำพระ เอาพระลงสรงน้ำนะคะ นี่เนาะ แล้วบังเอิญ บังเอิญอีกนะคะ บังเอิญที่ว่ามันมาตรงกับเลขติดบนล่างของสูตรหลานพอดีนะคะ แอด แอดมั่นใจว่าสูตรหลานไม่ ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าจะเป็นแปด เป็นสอง หรือว่าเป็นห้ามานะคะ แอดคิดว่าไม่หลุดนะคะ แต่ถ้าแอดคิดว่าถ้ามา น่าจะมาล่างนะคะทุกคน หรือเปล่านะคะ บน บน โอ้ย ของบนเราสามตัวก็มีเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ นี่มันมาพอดีเลยนะคะ เอ๊ะ หรือมันจะกอดคอกันมาบอกค่ะ หรือจะยังไงนะคะ ทีนี้พิจารณากันดูนะคะ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องนะคะ ลูกน้านะคะ นางทักมาบอกว่า เออ ไทยนะคะ บอกไทยนะคะ เก้า ห้าหนึ่งหกนะคะ ของวันที่สิบหกนะคะสามตัวหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งนะคะเผื่อใครชอบด้วยนะคะถ้ามันไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าออกแล้ว เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะมันจะแบบโอ้จะพลาดกันไปนะคะแอดก็เลยเอ๊ะลงให้ เอฟ ซี อีกรอบแล้วกันนะคะสรุปให้นะคะนี่นะคะลาวนางก็ให้แบบนี้นะคะนางถูกมาเขาบอกว่าเข้ามาสองงวดแล้วนะคะก็ลองดูนะคะลองดูเด้อ อ่าอันนี้ก็คือพวกที่มาใหม่นะคะอันนี้ก็ตามเดิมก็ทวนให้อีกรอบนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะสูตรเม็ดเดียวเราก็ให้อย่างนี้นะคะเราก็ให้ดูในคลิปไปแล้วนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะหลักสิบสูตรใหม่นะคะตื่นนอนแล้วก็นี่นะคะสูตรใหม่เทียบสูตรเก่านะคะสูตรใหม่เทียบสูตรเอ่อไม่ใช่สูตรเก่าสิสูตรใหม่นะคะอันนี้คิดได้ใหม่ล่าสุดอันนี้ก็คือสูตรที่เราใช้จับสามตัวนะคะสูตรที่ใช้จับสามตัวณปัจจุบันให้ เอฟ ซี นะคะแต่ว่าชนกันที่หนึ่งไม่รู้จะมาไหมนะคะก็เห็นบอกว่าติดดับเยอะเลยนะคะแต่ว่าช่องแอดไม่ไม่ติดนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะ อ้าวนี่ก็เป็นตารางนะคะตารางที่ เอฟ ซี ถามหาอ้ามีห้าสองพอดีเลยนะคะทุกคน เอ๊ะ ไม่ใช่จะมาอ้าเจ็ดห้าสองพอดีเลขทูบเลยนะคะนี่เอาเรามีเจ็ดไหมเนาะหลักร้อยแอดลืมแล้วนะคะ เอามีเจ็ดห้าสองเลขทูบพอดีเอามีห้าสองเลขหลานจับให้พอดีเลยนะคะนี่เนาะ อ่ะสวยอยู่เด้ในตารางนะคะไม่รู้จะเป็นยังไงก็ลองดูนะคะอันนี้ตารางอันนี้งวดเก่านะคะแอดทำตารางให้นะคะตารางนี้ไม่ได้ทำหลายงวดแล้วนะคะตารางไม่ได้ทำมาหลายงวดแล้วค่ะลืมค่ะมัวแต่ไปตำลาวนะคะ อ่านี่นะอันนี้ของงวดเก่าค่ะงวดเก่าก็เข้าสามตัวเลยนะคะงวดเก่าเข้าสามตัวงวดนี้ได้แบบนี้ค่ะ โอ้ห้าสองสวยนะคะอันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะเลขทูบวันพระที่จุดนะคะก็เอามาให้ด้วยนะคะเผื่อใครชอบนะคะอันนี้ก็เป็นเลขรถญาติที่มาเที่ยวนะคะมันอ๋อมีห้าเจ็ดพอดีเลขรถญาติที่มาเที่ยวมาเที่ยวหาแล้วออกบ่อยนะคะออกบ่อย ญาติค่ะมีญาติไรไรที่ญาติก๊อกแรกค่ะนี่ญาติก๊อกแรกก๊อกแรกนะคะแล้วก็ก๊อกที่สองก็เพิ่งจะกลับไปเมื่อวานนะคะเมื่อวานรอก๊อกสามบาท <laughs> อ่าอันนี้ก็ เราก็วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ตำไทยนะคะวิเคราะห์ตำไทยจะมาลาวพัฒนาไหมนะคะแอดก็ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วก็เลยจับเด่นขึ้นมาเลยนะคะเอามีสองพอดีเฮ้ย จับเด่นขึ้นมาสี่ตัวเลยนะคะลองดูว่าจะมีศูนย์มีหกมีสองมีหนึ่งแล้วจะเบิ้ลไหมนะคะจะเบิ้ลตามรัฐบาลลาวไหมนะคะนี่ แอดก็เอาทั้งหมดทั้งมวลมาวินให้ เอฟ ซี นะคะก็ได้ตามนี้เนาะศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หนึ่งนะคะหก สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะอันนี้คือเลข อันนี้คือเลขหกคู่นะคะ ดับหกคู่บนหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่ล่างนี่ดับขาดแล้วนะคะแอดมั่นใจว่าล่างเอาอยู่นะคะแต่บนนี่ไม่ค่อยแน่ใจนะคะแต่ว่าเพราะว่าบนงวดก่อนนี้มันหลุดไปนะคะงวดก่อนหลุดไปเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเตะออกจากกองมรดกค่ะบนก็แปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้าโอ้แปดเก้าดับแล้วนะคะ อ่ามาดูชุดคู่บนนะคะชุดคู่บนเนาะ ชุดคู่บนของเรานะคะสองตัวบนนะคะสองตัวบนหลักสิบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ นี่นะคะ ห้าหนึ่งเจ็ด สามสองโอ้ยไม่ใช่จะดับไม่อยู่แล้วบ่ค่ะมีห้าสองเอาห้าสองติดดับบนลงล่างไปสรุปสัน อาลงล่างก็ได้นะคะห้าสองนะคะโอ้เจ็ดห้าสองพอดีตัวนี้ นี่นะคะอันนี้เป็นสองตัวบนนะคะก็ตามนี้เลยนะคะพวกนี้ก็ติดดับค่ะ เอส ติดดับนะคะมันติดดับนะคะเดี๋ยวรวมดับให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของอาจารย์ปัญญานะคะอาจารย์ปัญญาก็ให้ไปที่หนึ่งสองนะคะหนึ่งสองฟันสองนะคะหนึ่งสองฟันสองนะคะทุกคน หนึ่งสองฟันสองเนาะ สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะสามสองสามเจ็ดสองเจ็ดห้าสองเก้านะคะสามตัวบนนะคะสี่สองสามนะคะสี่สองเจ็ดสี่สองเก้าห้าสองสามห้าสองเจ็ดห้าสองเก้าอุ้ยห้าสองเจ็ดตรงกันกับเลขทูปพอดีนะคะ เลขทูปก็เลยกะห้วย เลขยังเนาะหาสองเป็นตะมาอยู่เบิดเนาะจ้ะห้าสองนะคะ นี่นะคะของอาจารย์ปัญญานะคะของอาจารย์ปัญญาทุกคนไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูเรื่อยๆโอ้แต่เลขติดบนล่างร้านนี่เอสเอสว่า ไอ้นี่นะคะอันนี้เป็นเด่นสูตรรวมนะคะเป็นเด่นสูตรรวมนะคะตัวเด่นนะคะเด่นรวมก็คือเด่นรวมบนนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเด่นบนรวมนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยห้าดับไม่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เด่นรวมนะคะ ก็เหมือนเราพัฒนาเนาะเด่นหลักหน่วยหลักสิบนะคะ อันนี้เราไม่ได้ระบุหลักนะคะ แต่ว่างวดก่อนนี้หลุดไปนะคะ ตัวนี้เด่นรวมนะคะนี่นะคะ ดับสิบบนห้านะคะ ดับหน่วยบนห้าแล้วก็ดับร้อยสามนะคะ ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะแอดก็เลยตัดดับออกก็จะเหลือตามนี้นะคะ ถ้าเราจับถูกตัวนะคะ อ่าอันนี้ก็จับสามตัวบนนะคะ ได้สองตัวแล้วนะคะ ได้สองตัวแล้วเราก็มาจับสามตัวบนไทยนะคะ ซึ่งหลักร้อยของเราแปดสี่ศูนย์นะคะแปดสี่ศูนย์เก้าห้านะคะ หลักร้อยของเราแปดสี่ศูนย์เก้าห้าค่ะทุกคน แปดสี่ศูนย์เก้าห้านะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะแอดก็จับได้ตามนี้นะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบโอ้ไม่มีเจ็ดค่ะ โอ้เจ็ดอยู่ข้างหลังนะคะ ได้โต๊ดก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ห้าสองเจ็ดห้า โอ้ห้าไปหลักร้อยอยู่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นสองตัวนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ท่านที่ยังไม่เห็นสองตัว ห้าสองเจ็ดโอ้นี่ไงห้าสองเจ็ดนะคะ ห้าสองเจ็ดว่ะ โอ้ยไปหาจับไว้จะไปก็น่าห้าสองเจ็ด นี่นะคะ เลขธูปสงกรานต์พอดีนี่เลขธูปสรงน้ำพระพอดีค่ะทุกคน อ่าเผื่อชอบด้วยนะคะ เราใช้หลักร้อยทุกทั้งหกตัวเลยนะคะ แล้วตัวที่แอดเน้นไว้นะคะก็คือมันติดตัวที่แอดเน้นไว้ก็คือตัวนี่ค่ะ สูตรตัดนะคะ ตัดหลักร้อยตามนี้เลยนะคะทุกคน ชุดเต็มและก็หลักร้อยนะคะ อันนี้เป็นสถิติหลักร้อยของเรานะคะ สถิติหลักร้อยนะคะ เราก็มาหาดูเอานะคะ ทุกคน มาหาดูเอานะคะเราแอดจะตัดแม่นไหมนะคะ แต่ว่าไทยนี่แอดไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็สถิติอันนี้นะคะ เราก็จะมีอันนี้ให้ดูด้วยนะคะ หลักร้อย โอ้ย จะมีเขียนลายหนาค่ะจ้ะ หลักร้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรล้านนะคะ สูตรล้านชนกันที่ห้าแปดมีห้าพอดีนะคะ แต่ว่านางไม่มีห้าสองนะคะ แต่ว่านางไม่มีห้าสองนี่สิ โอ้ แต่ว่านางมีห้าเจ็ดนะคะ มีห้าเจ็ด มีห้าเจ็ดนะคะ อันนี้สูตรล้านนะคะห้าแปด ห้าแปด เด่นนะคะห้าสี่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะคะแปดสี่แปดศูนย์แปดเจ็ดนะคะ อันนี้ก็คือ ห้าแปดนะคะห้าแปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะ นางวางตำแหน่งอย่างนี้นะคะ เผื่อใครอยากจะวินนะคะห้าแปดสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ งวดก่อนนี้เข้าวินนะคะ งวดก่อนนี้เข้าวินใช่ไหมคะนี่แอดก็เลยลองวินให้ เอฟ ซี นะคะ ลองวินให้ เอฟ ซี ดูก็จะได้ห้าแปดสี่ ห้าแปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ก็จะเหลือห้าแปดห้าสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดสี่แปดเจ็ดแปดศูนย์นะคะ แล้วก็สี่เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นชุดจับสามตัวนะคะ จุดจับสามตัว อันนี้ก็คือชุดสามตัวที่เราเอามาจับนะคะ ชุดสามตัวที่เราเอามาจับเนาะ อันนี้คือหลักสิบปัจจุบันที่แอดใช้นะคะ แต่ว่าเรามีหลักสิบชุดใหม่ที่แอดคิดนะคะ ตอนนี้หลักสิบบนนะคะ มีอยู่สองสูตรนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ หลักร้อยหลักหน่วยห่วยมั่นใจอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าหลักสิบนี่สิอ่าไม่เป็นไรห้าสองของเรานะคะ อ่านี่ตามนี้เลยนะคะ สูตรที่แอดเอามาใช้จับสามตัวนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาจับสามตัวบนกันนะคะ จะเข้าเหมือนลาวพัฒนาไหมเนาะที่แตกสามตัวสองงวดติดนะคะ นี่ค่ะสูตรหลักร้อยของเรานะคะแอดเทียบนะคะ สูตรนี้ใช้จับสามตัวค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้จับสามตัวค่ะนี่สูตรนี้ใช้จับสามตัวนะคะ นี่คือสูตรนี้ใช้จับสามตัวเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่สองนี่คิดใหม่ล่าสุดตื่นนอนมานะคะ สดสดร้อนๆเอามาดูกันนะคะ มันชนกันนะคะ งวดละสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวแต่ว่ามางวดนี้ชนกันแค่ตัวเดียวคือหนึ่งนะคะ ก็ตามที่ทำให้ดูเลยนะคะ เป็นสถิติเทียบดูค่ะ มาดูกันนะคะว่าหลักสิบสูตรไหนจะมานะคะ หลักสิบสูตรไหนจะมาให้เรานะคะ เพราะว่านี่เนาะแต่ว่าแอดใช้สูตรนี้จับสามตัวนะคะ สูตรนี้จับสามตัว อันนี้ก็สองตัวบนของเรานะคะสองตัวบนของเราเอ้ยสองตัวล่างของเรานะคะ เด่นเดินดีค่ะสิบสามงวดนะคะสิบสามงวดยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดตัวประกบเข้าห้างวดติดนะคะ ตัวประกบเข้าห้างวดติดสองสามสี่ห้าหกนะคะแอดเน้นให้ไปที่สองสามสี่ห้านะคะ อันนี้คือหลักหน่วยหน่วยหน่วยสิบนะคะ ตัวนี้คือหน่วยสิบนะคะนี่ตัวนี้คือสิบล่างนะคะ หน่วยสิบกับสิบล่างชนกันแล้วนะคะ มาสูงค่ะ ไม่แน่ก็อาจจะกอดคอกันมาเองนะคะ หรือจะเป็นเบิ้ลหรือเปล่า แต่แอดจะใช้สูตรนี้ประกบนะคะ คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นสูตรประกบของแอดนะคะสอง สาม สี่ ห้า หกนะคะละสิบล่างนะคะ ก็จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หกเนาะอันนี้ก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่คือชุดประกบของแอดนะคะ มันเข้ามาแล้วห้างวดติดนะคะห้างวดติดเลยนะคะ เอฟ ซี ก็ไปตัดเอานะคะ ไปตัดเอาเนาะเหมือนที่ให้ดูคลิปเลยนะคะแอดก็โอ้สูตรนี้นะคะ ลงคลิปสี่รอบนะคะ สูตรนี้แอดลงคลิปไปสี่รอบค่ะ ชุดล่าง <laughs> เพราะว่า เอฟ ซี เข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ก็ขอไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรทำให้ได้ นี่นะคะ เด่นล่างกับสิบล่างมันชนกันแล้วนะคะ เราตั้งเลยนะคะสอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ประกบแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ชนสองแค่ตัวเดียวนะคะ แต่มันก็คือเด่นทั้งหมดแอดก็นี่นะก็ได้ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เนาะแอดก็วงกลมสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สองนะคะสาม สอง สี่ สอง ห้า สอง สอง หก สองนะคะ พวกนี้ก็นี่เลยนะคะ มีห้าสองอยู่บ่เอานี่ไงห้าสองนะคะ โอ้ห้าสองลงล่างแน่เลยทุกคน หวยอัดแขนแขนแม่หาสองนี่แม่นี่ ว้ายห้าสองนี่ทุกคน เอ้าหาสองนี่หวยอีหยังจักแล้วหลานหน่อยบอกเผื่อหลานให้โชคนะคะ ตรงกันกับเลขทูปตรงกันกับเลขติดบนล่างร้านอีกนะคะ อ่าว่าจะไม่ให้ดูปฏิทินแล้วนะคะ ไหนๆมันก็ได้ทำแล้วก็ให้ดูกันไปเลยนะคะ อ่าวันที่สิบหกแอดให้ดูทั้งวันที่สิบหกเมษายนนะคะ นี่นะคะสิบหกเมษายนนะคะ ฉบับที่หนึ่งค่ะมีสามฉบับนะคะ แล้วก็ สองพฤษภานะคะสองพฤษภาอ้าวสองวันที่สองพฤษภา ทุกคนมีห้าเจ็ดพอดีค่ะนี่ โอ้ยห้าดับไม่อยู่แล้วมั่งโอ้ยหรือว่าห้าจะลงล่างค่ะ หรือว่าห้าจะลงล่างแต่เอ๊ะแต่ไม่มีห้าเจ็ดนะทุกคนมา มาดูฉบับที่สองนะคะ มาดูฉบับที่สองกันนะคะ ไปไวเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราอัดไปแล้วนะคะ ไม่รู้ให้ลืมดูตัวไหนบ้างนะคะ ยังไม่ได้ให้ดูเลขดับเลย อ่าฉบับที่สองนะคะเอ่อฉบับนี้นะคะ มันไปออกเอ่อ มันไปออกเจ็ดนะคะเจ็ดแปดนะคะ มันไปออกงวดงวดวันที่หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ออกไม่ตรงปกนะคะ ออกไม่ตรงปกนะคะ และแอดก็เลยจะให้ดูวันที่สองพฤษภานะคะ นี่นะคะเอา มีสองมีสามฉบับ สี่สามหกห้าค่ะงวดนี้ฉบับที่สองนะคะสองสี่สามหกห้า ฉบับที่สามนะคะทุกคนฉบับที่สาม มันต้องให้ดูเอ่อไอ้นี่ด้วยนะคะงวดต่อไปด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อมันออกแบบว่าไม่ตรงงวดนะคะ เอฟ ซี ก็จะได้ดูเนาะ นี่นะคะฉบับที่สามนะคะวันที่สิบหกนี่ห้าหกโอ้หวยคือไอ้ตาหาเถอะจ้ะ ห้าลงล่างเนี่ยเลยค่ะ เพราะเราก็เด่นเนาะ หวยเอาไปเอามาหาได้งามได้บาท นี่นะคะแปดวันที่สองพฤษภาแปดห้าเก้านะคะแปดห้าเก้า อันนี้เป็นล่างนะคะเออเข้าจับคู่มันเข้ามาแล้วห้างวดติดนะคะจับคู่นี้เข้ามาแล้วห้างวดติดนะคะตัวนี้คือสถิตินะคะสถิติดับนะคะสถิติดับให้ เอฟ ซี ดูนะคะของรัฐบาลไทยนะคะไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะแต่ว่าตามที่ทำมามันก็เอาอยู่เนาะนี่ค่ะตามนี้เลยนะคะดับห้าหลักหน่วยบนค่ะห้าดับหลักหน่วยบนนะคะ ห้าดับหลักหน่วยบน ห้าดับหลักสิบบนนะคะห้าดับหลักสิบบนแล้วก็ดับสามนะคะดับสามมีสามหลักร้อยเราติดดับหนึ่งตัวนะคะ นี่เลยนะคะอันนี้เป็นดับนะคะที่ให้ทุกคนดูนะคะ ให้ทุกคนดูเป็นดับที่ให้ทุกคนดูตัวนี้เป็นสถิติล่างนะคะ เลขติดบนหลานหลานเลขติดบนล่างหลานก็ห้าสองนะคะเลขติดบนล่างหลานเนาะโอ้น่าสนใจอยู่ด้วย อ่าตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หมดแล้วเนาะให้ดูทุกอันทุกสูตรทุกแนวทางอาจารย์ปัญญาหลานนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ นอกจากสีฟันไม่เท่านั้นละจ้ะไม่ไม่มีแล้วนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนท่านที่อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะโอ้มันก็ตรงกันหลายเลยห้าสองชนกันเยอะมากทุกคนหนึ่งห้าสองอย่างเงี้ยบอกโอ้ หนึ่งห้าสองเจ็ดแปดเป็นสอง จักแล้ว ลองดูค่ะเผื่อชอบนะคะเผื่อ เอฟ ซี ชอบด้วยนะคะหลานหน่อยบอกถามมาถูกไหมมันบอกถูก เอ้ยมันพยักหน้านะคะอืมแหละมันกินมะม่วงอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ